สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องอยู่กับหน้างานปลูกอ้อยเหมือนเดิมนะครับ ทำงานรอบค่ำนะวันนี้ครับ เกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ทำงานรอบค่ำๆครับ ถือบรรยากาศว่างๆครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ รอบค่ำนะครับ อ๋อบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พอดีเสียมืดไปขุดมันมาครับ ไปขุดมันได้แล้วก็ มาเกาะหางปลูกอ้อยต่อเลยนะครับ ก็ถือว่างานเยอะจัดเลยนะครับ ของตัวเองก็ยังไม่ทันได้ทำนะพี่น้อง หน้างานยกล่องปลูกมันครับยังไม่ทันได้ทำครับ ก็รับจ้างไปก่อนครับหาค่าน้ำมูกน้ำมันก่อนครับ แต่ว่าอ้อยเสียมืดก็ปลูกของตัวเองไปโอ้หลายไร่แล้วนะพี่น้อง ก็เหลือแต่หน้างาน ปลูกมันครับวันนี้ก็รับจ้างเหมือนเดิมครับ เมื่อเช้าก็ไปขุดมันมาแล้วนะเก้าไร่นะครับ ก็เลยมาปลูกอ้อยต่อครับ นี่แหละพี่น้องท่านไหนกำลังมองหารถใหญ่ๆก็ แนะนำนะครับเป็นฟอร์ดนะครับ ซื้อครั้งเดียวก็จบเหมือนกันกับรถใหม่นะพี่น้อง อันนี้ผมจะพูดให้ฟังนิดหน่อยนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องออกรถใหม่ๆนี่ ส่วนตัวผมนะผมจะคิดอย่างนี้ครับ ถ้าพี่น้องออกรถใหม่ๆพี่น้องจะได้วิ่งตามนะครับวิ่งตามแบบไหนครับวิ่งตามแบบ รถที่เขาออกมา สิบปีหรือสิบห้าปีเขาจะเปลี่ยนยี่ห้อครับไม่ใช่ยี่ห้อครับเปลี่ยนรุ่นครับ จะเป็นรุ่นใหม่ๆ เรื่อยๆไปนะครับพอเรา เห็นรถใหม่ๆออกมาเราก็อยากได้รถใหม่ครับเราก็จะได้วิ่งตามแบบนั้นตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อฟอร์ดนี่ไม่ได้วิ่งตามนะพี่น้อง เราซื้อครั้งเดียวสามสิบสี่สิบปีไม่ได้วิ่งตามรถรุ่นใหม่ๆนะเพราะว่าฟอร์ดรุ่นเก่าๆนี่จะไม่มีรุ่นใหม่ออกมา มาเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าก็เป็นอมตะนะครับ เป็นรุ่นที่อมตะ เป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมนะครับจะไม่ได้วิ่งตามรถรุ่นใหม่ๆครับ อันนั้นเราออกรถใหม่ๆเราก็ได้วิ่งตามเขาครับสิบห้าปีเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนคันใหม่ออกมา ทับคันเก่าก็ได้วิ่งตามเรื่อยๆครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวก็กลายเป็นตกรุ่นนะครับแต่ว่าซื้อฟอร์ดไม่ตกรุ่นนะครับ ซื้อฟอร์ดซื้อครั้งเดียวก็จบนะครับสามสิบสี่สิบปีครับ แต่ว่าพี่น้องซื้อรถรุ่นใหม่ๆต้องได้วิ่งตามเรื่อยนะครับสิบห้าปีเขาออกมา ทับรุ่นเก่าๆเราก็อยากได้รุ่นใหม่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังจากส่วนตัวผมนะ ผมคิดอย่างนั้นครับ ถ้าคิดตาม ก็ ได้วิ่งตามเป็นหนี้ไปเรื่อยๆครับไม่จบไม่สิ้นครับแต่ว่าถ้าเราซื้อรถรุ่นฟอร์ดนี่ก็ ซื้อครั้งเดียวก็ จบนะครับไม่ต้องวิ่งตามเขาครับ ผมคิดไปอย่างนั้นครับ อันนี้ผมก็พูดจาก ความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมเล่นฟอร์ดผมก็คิดแบบนี้แหละครับไม่ต้องวิ่งตามครับไม่เหนื่อยไม่มีค่างวดครับก็ ดีไปอีกแบบครับ ถ้าคิดได้เหมือนผมนะผมว่า ก็สบายไปอีกแบบครับไม่ได้เป็นหนี้ครับใช้ครั้งเดียวก็จบไปเลยครับซื้อคันเดียวก็จบครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆออกมาก็ดูสวยก็จะได้ออกรถใหม่ไปเรื่อยๆครับเป็นแบบนั้นครับ น่าจะโลสี่นะ ผมว่า รอบช้าๆแบบนี้โลสี่ครับ ถ้าปลูกช้าๆแบบนี้ได้เนื้อๆเลยนะพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็ ปลูกของตัวเองหรือของญาติเสียมืดก็จะขับช้าๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าปลูกรับจ้างก็จะ เร่งฝีเท้ากว่านี้นะครับ อันนี้ก็ปลูกของญาติครับ ปลูกของญาติก็ค่อยๆปลูกไปครับ พื้นที่มันก็ไม่เยอะนะพี่น้องพื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณสองไร่ครับก็เลยปลูกช้าๆก็ได้ครับ ตามมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับหน้างานปลูกอ้อยนะพี่น้อง ก็ ไม่รู้ว่าเขตบ้านท่านจะปลูกอ้อยเหมือนบ้านผมไหมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชาวรถไถเราครับ แต่ว่าบ้านผมพอฝนมาก็ปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยปลูกมันครับ สำหรับอาชีพรถไถนะ ปีนี้คนก็ท้อสำหรับค่างวดรถใหม่ๆหลายเจ้าอยู่นะครับ ก็เอาใจช่วยครับ สู้ๆกันไปครับถึงปีนี้จะราคาถูกปีหน้า ค่าราคามันขึ้นครับก็เอาใจช่วยครับปีนี้ราคาถูกปีหน้าค่าราคาดีก็ น่าจะ ชาวไร่เราน่าจะไปได้กว่านี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็รายได้ดีนะพี่น้อง สำหรับ อาชีพรถไถนะครับ ถ้าหน้างานบ้านท่านใหญ่ๆนี่ก็เล่นรถใหญ่ๆเหมือนเสียมืดนะครับรายได้ดีนะพี่น้อง รายได้รายได้ต่อปีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ รายได้นี่เยอะมากๆนะครับสำหรับรายได้เสียมืดนะครับตกปีครับต่อปีนะครับ เสียมืดก็ถือว่า เป็นคนที่เคยขับฟอร์ดมา หลายปีนะครับขับของเท่าแก่มาครับ พอออกเป็นของตัวเองก็เลยออกฟอร์ดเลยนะครับ เล่นฟอร์ดเลยนะครับ พี่น้องจะขับ ลองขับฟอร์ดกับขับคูโบต้าหรือขับรถรุ่นใหม่ๆพวกยันมาหรือจอห์นเดียนี่มาขับใส่กันกับฟอร์ดนี่ผมว่าแตกต่างกันมากนะครับ พี่น้องไม่เชื่อพี่น้องลอง ท่านไหนมีรถรุ่นใหม่ๆลองมาขับฟอร์ดดูนะครับ มันจะแตกต่างกันมากนะครับตามที่ผมได้สัมผัสดูนะครับ ผมก็ขับคูโบต้า ลองมาสองสามคันแล้วนะครับ พอมาขับฟอร์ดแรงม้าใกล้เคียงกันนี่ ผมว่าน้ำหนักตัวรถนี่ ใกล้เคียงกันนี่สู้ฟอร์ดไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรงฉุดลากแรงอะไรนี่ มันจะแตกต่างกันมากนะครับอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับ รถรุ่นใหม่ๆผมก็ขับมาแล้วนะครับ ลองขับดูครับแรงม้าใกล้เคียงกันครับ แต่ว่ามาขับฟอร์ดนี่มันจะต่างกันมากนะครับ ถึงอายุจะเยอะก็แรงม้าก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะครับก็ถือว่าเป็นแรงม้าที่ยังสม่ำเสมออยู่นะครับ รถรุ่นใหม่ๆผมก็ชอบเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ชอบครับ ผมก็ชอบ ส่วนตัวผมผมก็ชอบจอห์นเดียร์นะครับ ที่ผมพูดบ่อยๆครับ ส่วนมากผมก็ชอบจอห์นเดียร์กับฟอร์ดนี่แหละพี่น้อง จอห์นเดียร์นี่ตามที่ผมติดตามนี่ก็แรงบุดแรงบิดสูง โอ้ลิ้นพันกันแล้วนะพี่น้องแรงบิดสูงในรอบเครื่องที่ต่ำครับ ก็รถรุ่นใหม่ๆก็ชอบจอห์นเดียร์ครับ ท่านไหน มองหาก็ ลองศึกษาดูครับจอห์นเดียร์ครับ จอห์นเดียร์ก็น่าเล่นนะพี่น้องเป็นรถอีกค่ายครับที่ ที่น่าน่าลุ้นนะพี่น้อง น่าลุ้นและน่าเล่นด้วยนะครับ ลองศึกษาดูครับ อ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ค่ำแล้วครับผมก็จะได้ไปทำของขายแล้วนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ